สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้พามาเบิ่งที่เนาะ พามาเบิ่งที่อยู่อันตาดแคน อยู่จังหวัดมุกดาหารนี่แหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นโตในเมืองเนาะพี่น้อง เป็น เจ็บขา <laughs> เป็นอันหมู่บ้านเนาะ
ชุมชน
เป็นหมู่บ้านชุมชน
โอ้
ข้างหลัง
ไป นี่เป็นห้วย
เป็นห้วย ข้างหลังเป็นห้วย
เล็กๆ มา ไป
ไป เดือนไหนลูก เดือน
บายบายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไอริน แต่กะยังบ่ทันได้ตัดสินใจเนาะพี่น้อง แต่กะมาเบิ่งไว้ก่อน <laughs> มาเบิ่งไว้ก่อนว่าอันสิเป็นตาบ่ ถ้าแม่นอันเป็นตากะ คันแม่นสิซื้อกะต้องได้อันไปยืมเงินแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเงินสด กะทุกมื้อนี้กะทำงานกะใช้จ่ายไปแต่ละเดือนละเดือนเนาะพี่น้อง ถ้าสิซื้อที่ดินกะต้องไปยืมเขาเจ้ามาซื้อซะก่อนเนาะพี่น้อง แต่กะยังบ่ทันได้ตัดสินใจเนาะ มาเบิ่งซะก่อนว่าสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> มาเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้อง
ว่าบ่อนลูกสาว ขายไง
ดูเป็ด นี่ก็เป็นซอย
ได้ไม่เท่าไหร่หรอก
ซอย
นี่ก็ตาอะไรอยู่ น้องยายทอง
น้องยายทอง เป็ดไก่ เป็ดไก่ ไอรินชอบเป็ด เป็ดไก่
กำลังคุย กำลังคุย
คุย
เป็ด
กำลังคุย เป็ด เป็ด เป็ด
โรงเรียนเปิดวันไหนนะอนุบาล
7 ครับ เฮ้ย เป็ด เห็นเคยไปขายที่แถวไหนบ้างเนี่ย
TOA ค่ะ
อ๋อ
TOA คำสายทอง
ถึงว่าตอนนี้
เป็ด เป็ด เป็ด
มุกดาหารนี่ส่วนมากจะไป
อุ๊ย หมา แมวที่ไหน มันคือหมา
งานจะไป เพราะใครกินมัน
หมา เว้ย มันตามแม่มาเหรอ
ส่วนแฟนน่ะวิ่งนาสีนวลส้มป่อย
นาสีนวลส้มป่อย อันนี้กะที่เนาะพี่น้อง ที่มาเบิ่งเนาะ นี่กะตั้งแต่หม่องที่ก้อยยืนเนาะ ไปถึงพู้นเลย หลังบ้านเลย ตรงนู้นก็เป็นหลัง ด้านหลังนะพี่น้อง นี่เป็นป่าแบบนี้เลย เป็นป่าแบบนี้เลย ไก่กุ๊ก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  นี่ก็มีกกมะพร้าวเนาะ กกหมากสีดา กกอันหมากกล้วย แต่ว่าข้างหลังนั่นน่ะ สิเป็นห้วยเนาะพี่น้อง เป็นห้วย เป็นห้วยแบบ แต่บ่แม่นห้วยใหญ่ปานใด ห้วยน้อยๆ แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังพู้นเนาะ ฟากบ้านหม่องนี้ไปหน่อยนึง ติดๆ กันแล้วเนาะพี่น้อง ก็มีบ้านสองหลัง ก็เป็นบ้านคนลาวเนาะ คนลาวก็จะมาซื้อไว้เนาะพี่น้อง นี่ กะมาถาม <laughs> พาพี่น้อง FC มาเบิ่งเนาะ กะมาถามออกความคิดเห็นกับพี่น้อง FC ว่า เอาจั่งใด สิซื้อ ตัดสินใจจั่งใดดีเนาะ ก้อยก็ยังบ่ทันได้ตัดสินใจเด้พี่น้อง ก็มาเบิ่งซื่อๆ เนาะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกมื้อนี้กะหลายแฮงเนาะพี่น้อง คือเฮาบัดหาเงินคนเดียวหาเนาะ เพราะว่าก้อยกะบ่ได้ทำงานหั้นนะ นี่ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง พาน้องไอรินมาอยู่ป่าบ่ ก้อยก็อยากได้เนาะ ก้อยก็อยากได้อยู่ เพราะว่าเพื่ออนาคตข้างหน้าน้องไอรินเนาะพี่น้อง ไอริน ประมาณจักไร่ ไร่หนึ่งเนาะ ไร่
มันหน้า 10 ยาว 27
นี่ ติดป่า มีข้างหลังนะมีห้วยเนาะพี่น้อง ข้างหลังเป็นห้วย ห้วยน้ำ แต่ว่าฝั่งห้วยทางนั้นก็มีบ้านคน ไอริน ก็คือช่วงนี้กะอันนั้นเนาะพี่น้อง การใช้จ่ายกะหลายเนาะ แล้วก้อยกะบ่ได้เฮ็ดงานนำเนาะ เพราะว่าบ่มีคนเบิ่งลูกเนาะพี่น้อง แต่ก่อนยังว่าก้อยได้ทำงานเนาะ ตอนก้อยทำงานก้อยกะส่งเงินกลับบ้านเนาะพี่น้อง กะบ่ได้คิดสิซื้อที่ไว้แถวนี้เนาะ เฮากะเป็นคนจนคนหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่ากะมีความฝันเนาะ ความฝันแบบหลายๆ คนกะอาจจะมีความฝันคือกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง คือฝันว่าอยากจะมีที่สักที่หนึ่ง มีบ้านหลังน้อยๆ จักหลังหนึ่งแบบซี้นะเนาะ กะมาเบิ่งไว้ซื่อๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่ามาเบิ่งไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะ เพราะว่ายังบ่มีเงินซื้อดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นกะขาย 150,000 เนาะพี่น้อง ก้อยกะบ่ได้มีเงินเนาะ 150,000 ก็ได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนกะใช้ไปแต่ละเดือนละเดือนกะเบิดเนาะพี่น้อง จักค่านมน้องไอริน ค่าเช่าห้อง ค่าอยู่ค่ากินกะเบิดแล้วเนาะพี่น้อง กะมาเบิ่งให้พี่น้องออกความคิดเห็นซอยแหน่เนาะ ถ้าว่าสิเอาก็ต้องได้ไปยืมเงินเขาเจ้ามาแหละเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นป่า ป่า แต่ว่าป่าบ่หลายปานใด ข้างหลังนั้นก็สิมีบ้านคนอยู่เนาะพี่น้อง ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ກະມາເບິ່ງໄວ້ໃຫ້ເປັນແຮງບັນດານໃຈເນາະ <laughs> ເພາະວ່າເຮົາກະບໍ່ທັນໄດ້ມີຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເມືອງໄທກະໄດ້ ຖ້າມີເງິນກະຢາກຊິມີໄວ້ຈັກເລັກຈັກນ້ອຍເນາະ ເພື່ອວ່າໃຫ້ນ້ອງໄອລິນເປັນ ຈະໄດ້ມີບ້ານຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອອະນາຄົດທາງໜ້າມັນກະບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນເນາະ. ອັນນີ້ກະທີ່ເພິ່ນກະຍາວຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ຖະໜົນມານີ້. ອັນນີ້ມີກົກໝາກພ້າວພ້ອມພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນປ່າ ມີກົກກ້ວຍ ນ້ອງໄອລິນຍ່າງໄປຫຼິ້ນ ມີກົກກ້ວຍ ມີກົກໝາກສີດາພີ່ນ້ອງ. ອັນນັ້ນກໍເປັນຫ້ອງນ້ຳເກົ່າເພິ່ນເນາະ ກໍເປັນຊຸມຊົນພີ່ນ້ອງ. ກະຊອຍກະບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ຊອຍທາງເຂົ້າກະໄດ້ ຊອຍນ້ອຍໆ ແລ້ວກະມີແບບປ່າຫັ້ນນະ ມີປ່າທາງມາເປັນປ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ຕາດແຄນເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຈັງຫວັດມຸກດາຫານນີ້ແຫຼະນະ. ນ້ອງໄອລິນ <laughs> ເພິ່ນແລ່ນຫຼິ້ນ ເພິ່ນກະມັກເດ້ <laughs> ນ້ອງໄອລິນມັກທີ່ກວ້າງໆເນາະ ເພາະວ່າເຄີຍຢູ່ແຕ່ແບບທີ່ແຄບໆ ຢູ່ແຕ່ໃນຫ້ອງນະ. ອັນນີ້ກະກວ້າງຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກະປູກບ້ານໄດ້ຫຼັງໜຶ່ງ ແລ້ວກະຍັງເຫຼືອທີ່ຢູ່ພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ກະມີບ້ານຄົນຫຼາຍຢູ່. ກ້ອຍເຮັດຢູທູບກະບໍ່ໄດ້ເງິນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນຊ່ອງນ້ອຍໆ ກະຍອດວິວກະນ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຫຼາຍໆເດືອນຈັ່ງໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ກະເຮັດໆໄປດີກວ່າບໍ່ມີແນວເຮັດເນາະ. ອັນນີ້ກະເປັນຫົນທາງເນາະ ນີ້ພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງ ຊອຍ ທາງຊອຍ ນີ້ນະ ທາງຊອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນ ເພາະວ່າຊອຍໝ່ອງພຸ້ນຫັ້ນເປັນຊອຍຕັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ພີ່ນ້ອງວ່າຈັ່ງໃດ ເປັນຕາບໍ່? ໄອລິນจ๋າ ເນາະ ສະບາຍດີ. ໄອລິນມັກບໍ່? ອູ້ ເອົາຫຍັງມາຫຼິ້ນ?
ມາຫຼິ້ນ
ມາຫຼິ້ນ.
ตะวันตกทางโน้นเหรอ
เห็น
ตะวันตกทางโน้น
เออ
นี่เท่ากับ
ฝั่งโขงไง ด้านตรงฝั่งโขง
ค่ะ
ฝั่งโขง
ນ້ອງໄອລິນເຊົາແນ່ແລ້ວນະ.
ชอบ
ຊອບ ໄອລິນຊອບວ່າຊັ້ນ.
<laughs> มันมีเสียงนกฮ้องได๋ลูกเอ้ย กูดกูดกูดเลยเด้
โอ้ ยังเข้าด้วย
ฮะ
โอ้ แล้วยังเข้าด้วยแหละ แต่เราไม่ได้ขนาดนั้น
ยังบ่ทันได้ตัดสินใจดอก ก็มาเบิ่งไว้ซะก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยากได้หั้นแหละ <laughs> ก็เลยมาเบิ่งไว้เนาะ ไป เดี๋ยวก็สิเมือแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าค่ำแล้ว ไป ไอรินสบายดีแล้ว สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะ ไว้เจอกันใหม่มื้อหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็วลูก สบายดีกันแล้ว ขี้เกียจ ขี้เกียจฮ้อง ไป
ลืมตัด ลืม
ดูลิ้น
คนบอกว่าขาย 200,000
อ๋อ
ทิ่ม
อุ้ย ทิ่ม เอาหินมาด้วยบัดนี้
คุณรถ คุณรถ
เอาหินคูณรถด้วย นี่ อันนี้ก็ทางซอยเนาะพี่น้อง ทางมา
ไม่อยู่ เอาไว้เดือนนี้ไม่อยู่
ไม่อยู่หรอกมั้ง ไม่รู้ แล้วแต่ นู่นน่ะ ทางซอยน้อยๆ แน่
ถอด ถอด
อ่ะ ถอด ถอด
ขาย 600,000
นี่เหรอ
ป้ายแล้ว
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี ไม่มี
นี่เหรอ
ไม่มี
ไม่มี นี่ ทางซอย โอ้ ตรงนั้นก็เขาทำอะไร
สอสอเลย
สอสอ
ทำใบกัญชาเนี่ย
โอ้
ปลูกกัญชาเนี่ย
ทาง อุ้ย ตื่นเบิดอีกละ คำแพง น่ะ
แม่
เออ
พ่อ
นี่ทางมันหักแคบแน่จักหน่อยนะ เพราะมันเป็นทางซอยน้อย
ๆ แคบ แต่รถสวนกันได้ยาก
เจ้า
รถสวนกันอะ เออ เออ เออ
เจ้า
จ้า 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 จ้า